สาม
ครับ สวัสดีครับผมกลับเข้ามาสู่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับที่นี่ครับร้านอาหมิงมิวสิคซาวด์ไลท์สุรินทร์ครับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบห้า ครับสำหรับ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่ สิบสี่ ก็จะส่งให้แล้วครับ ก็ของใครที่ยังไม่ได้รับหรือว่าล่าช้าตั้งแต่อ่า อี พี ก่อนๆก็แจ้งผมมาเด้อครับ เดี๋ยวจะจะจะตามให้ครับว่าสินค้าถึงไหนแล้วครับอ่าสำหรับคลิปนี้ สินค้าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าหาของไม่ทันครับ ช่วงหน้าฝนด้วยหาของยากนิดนึงครับ มาดูครับ ชิ้นแรกเลย คลิปนี้เบอร์โทรยังเป็นเบอร์เดิมเด้อครับ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ ไลน์ก็ยังเป็น ไลน์เบอร์เดิมครับ ก็ฝากนิดหนึ่งก็ด้วยกันก็แล้วกันเนาะครับ ฝากกดติดตามอ่า YouTube ทางทาง YouTube ทางร้านด้วยกันแล้วกันเด้อครับ ฝากติดตามครับ มาดูตัวแรก ตัวแรกจะเป็นหลอด ตัวนี้รู้สึกจะเป็นแสงขาวนะ เป็นหลอดมือสองครับ ตัวนี้ให้ตัวละยี่สิบบาท มีหลายตัวอยู่นะ ใครที่สนใจก็ทักแชทมาสอบถามได้ครับ ตัวละยี่สิบบาทด้วยครับ มีมีประมาณ สามสิบ สี่สิบ ถึงอยู่นะ ครับ มา มาดูสินค้าตัวที่สอง พวกนี้จะเป็นคานี้สวยๆ อย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นนาโนวาตัวเก่าครับ อันนี้ให้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับ ส่วนตัวนี้ ให้อยู่สองร้อยบาทไปอ่ะ มาถึงตัวนี้ เป็น P Audio ตัวนี้ไว้แท้หมดเลยนะ ย้ำว่าเป็นไว้แท้หมดเลยครับ ให้ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาท มีอยู่หกตัวด้วยสวยๆอย่างนี้เลย ล็อตนี้ได้มารู้สึกจะสวย สวยทุกตัวเลย ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ก็ไว้เดิมอยู่ เดี๋ยวดูอีกให้อีกที อันนี้ก็ไว้เดิมอยู่ครับ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวนี้เป็นตัวสองสองหก จากคลิปที่แล้วมั้งครับ สวยๆเลย ก็มีมีเหลือสองดอก สองดอกหลุดจอง อ่า จองปกติอ่ะ อ่า อยากจะให้อยู่แค่วันเดียวด้วยต่อไปครับ จองเพราะว่าจองแล้วก็ไม่เอากัน เงียบไปก็ทำให้สินค้าหลุดจองครับ ตัวนี้เดิมหนึ่ง ตัวนี้มีรอยแกะหมวกมา ไม่แน่ใจว่าแต่คอสวยนะ ไม่รู้แกะทำสะดือหรือเปล่าครับ แต่คอสวย ปกติรุ่นรุ่นนี้ถ้าถ้าเปลี่ยนวอยแล้วคอจะเครอะอะครับ แต่ตัวนี้คอสวย ไม่แน่ใจว่าแกะทำสะดือหรือเปล่าครับ มีสองดอก อ่า ให้คู่ละ คู่ละ คู่ละ สองพันแปดร้อย บาทไปอะ ตกดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับเท่ากับตัวนี้สิบสี่เอ้ยสิบห้าตัวนี้สิบสี่ครับ ดิ สิบห้ากับสิบสี่เอาเอางี้ดีกว่า ให้ตัวนี้สิบห้าตัวนี้สิบ สิบสาม สองพันแปดร้อยบาทครับเนาะ ครับ เดิมหนึ่งซ่อมตีเป็นงานซ่อมไปครับแต่น่าจะไม่ใช่ซ่อมบอยอ่ะ ครับตัวนี้สิบนิ้ว ดี สามห้า สภาพนี้เลยดังปกติเนาะ ดังปกติตัวนี้น่าจะเดิมนะครับ มี ดี สามห้า มีเหลือเยอะอยู่นะ ครับ สี่ตัว <coughs> ให้ดอกละสองร้อยบาทอ่ะดอกละสองร้อยบาท สิบนิ้ว ตัวนี้สเปคให้มาเดี๋ยวผมดูให้ก่อนว่ามันสเปคเท่าไหร่ น่านะว่าสองร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ตัวนี้ สิบนิ้วสองร้อยห้าสิบวัตต์มาถึงตัวนี้เป็น พี อาร์ ครับ พี อาร์ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเดิมนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเดิมหรือไม่เดิม มองยากครับดอกทุกวันนี้ อ่าแต่ว่าคอสวย คอสวย ตัวนี้จะเป็นรุ่นแม่เหล็กสามสิบมิล แม่เหล็กสามสิบมิลนะ จะมีตำหนินี่ ตำหนิสอง ทั้งสองดอกเลย ใครรับได้ครับก็เอาไปเอา ตัดลอนที่มันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเอามาใส่มาทาบ ใช้งานได้ครับ อันนี้ก็ตัดลอนมาใส่ ครับทาบเอาได้แต่ดอกยังดังปกตินะครับแต่ว่ามันมีตำหนิตรงรอยหนูกัดแทะนี่แหละ ก็สภาพนี้เลยให้ดอกละ เท่าไหร่ดี เดี๋ยวดูราคาให้ก่อนครับตัวนี้ ตัวนี้ให้อยู่ ให้อยู่ ดอกละพันสี่ร้อยบาทอะ พันสี่ร้อยบาท ปกติถ้าใช้งานปกติก็สองพันสอง สองพันสามครับอันนี้ให้ดอกละพันสี่ร้อยบาท คุ้มครับราคานี้อย่างที่ผมบอกไปตัด หาลอนมาแล้วก็หาร่องที่มันเท่ากันตัดร่องแล้วก็ปะเอาครับไม่ต้องไปเปลี่ยนกระดาษครับใช้งานได้อีกยาวครับ ครับ หรือไม่ถ้ามันยังไม่ไปเดี๋ยวผมตัด รู้สึกจะมีเหมือนก็มีเนาะลอนแบบนี้ ครับอ่ะ มาถึงตัวนี้ ตัวนี้เป็นไอบ้า สิบสองนิ้วสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ไว้สี่นิ้วนะตัวนี้ไว้สี่นิ้ว เป็นสิบสองนิ้วไอบ้า สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ใหญ่นะ แม่เหล็กไว้สี่นิ้วตัวนี้เป็น mid low ด้วยครับย้ำว่าเป็น mid low เป็น mid low สภาพตามนี้เลยสวยอยู่ครับ สภาพน่าจะซ่อมแล้วแต่ใช้งานปกติครับก็ ให้อยู่ดอกละพัน ดอกละพันไป ครับสวยอยู่นะครับซ่อมแล้วแต่สวยใช้งานปกติ มาถึงแอมตัวนี้ นาลาย เอ็น พี อี รุ่นสามห้าศูนย์ ตัวนี้รุ่นสามห้าศูนย์ใช้งานปกติ ไม่มีข้อแคกนะตัวนี้ ให้อยู่ สองพันหกร้อย บาทไปอ่ะ สองพันหกร้อย บาท ใช้งานปกติเด้อครับ รุ่นมันเป็นรุ่นสามร้อย ห้าสิบวัตต์หรือเปล่านะเป็น MOSFET ครับมาถึงแอมตัวนี้ ตัวนี้หม้อแปลงใหญ่อยู่ ทรานซิสเตอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างละแปดคู่ คาปาข้างละสามลูกแรงอยู่นะตัวนี้รู้สึกจะดัน ดันสิบแปดข้างละสองได้อะแรงครับ ตัวนี้ ใช้งานปกติครับให้อยู่ สี่พันห้าร้อย บาทไฟขึ้นไฟขึ้นทั้งสองข้าง ครับ สี่พันห้าร้อย บาท มาถึงตัวนี้คมสัน ซี เอส หนึ่งพัน แต่ตัวนี้ข้างในน่าจะโมมาแล้วอะครับ น่าจะไม่เดิม ที อาร์ ข้างละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ที อาร์ ข้างละสิบสองคู่ แรงอยู่นะคาปาเป็นลูกตัวนี้แรงอยู่โอ้หม้อแปลงใหญ่มากครับ หม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้เป็นแอมน่าตีเป็นแอมประกอบไปครับ สิบแปดข้างละสองได้เลยตัวนี้สิบแปดข้างละสองได้เลยโครงหล่อก็ได้ครับ อ่าตัวนี้ให้อยู่ ให้อยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทไปอ่ะ ห้าพันห้าร้อย บาท ไม่ ดีอะคูสติกตัวนี้ ใช้งานปกติให้พร้อมกล่อง เป็น body เล็กแล้วก็มี ตัวยึดค้ำไว้ติดกระแรกให้แถมให้ครับ สภาพนี้ใช้งานปกติก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แอม เอส เอ อี ยังอยู่ครับ ตัวละ ห้าพันห้าร้อย สิบสอง สิบห้า สิบแปด ได้นะตัวนี้เสียงเสียงดีมาก เอส เอ อี ตัวนี้ ตัวล่างเป็นตัว ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย ตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสองอิ่มๆเลย สิบแปดข้างละสองอิ่มๆแรงๆอยู่ ตัวนี้ได้ให้ให้อยู่ อ่า หกพันห้าร้อย ไปอ่ะ หกพันห้าร้อย ราคาอาจลดลดได้อีกนิดหน่อยเด้อตัวนี้ครับสองตัวนี้ราคาอาจลงได้นิดนึงมาถึงมิก ตัวนี้ sound base สวยๆเลย หกช่องสาม parasitic แบบ mono เลย มีเอฟเฟกต์แท้ให้ครับเอฟเฟกต์แท้ แอล อาร์ ให้มีกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองให้ สภาพโดยรวม สวยเลย ครับสภาพโดยรวมสวย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะตัวเนี้ย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ขอ สองพันแปดร้อย บาทไปอ่ะ สองพันแปดร้อย บาท มาถึงเอฟเฟกต์ ตัวนี้น่าจะเป็นของ ของนอกอะครับ บินโน ยี่ห้อครับ เป็นรุ่น อาร์ วี หนึ่งร้อย ใช้งานปกติครับตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ใช้งานปกติ อี คิว ตัวนี้เป็นตัว ดี บี เอ็กซ์ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวสไลด์ยาวสองชั้น ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อันนี้ของดี music สามทาง cross สามทาง ตัวนี้ใช้งานปกติตำนี้ฝาบนอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวนี้โอ้เสียงดีนะ ตัวนี้รุ่นแรกๆเนี่ยเสียงดีมาก รุ่นแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยอย่าทำไปเล่นไปครับ ตัวนี้ให้อยู่เจ็ดร้อยบาทไปเอาเจ็ดร้อยบาท Cross ดี บี เอ็กซ์ Cross ดี บี เอ็กซ์ ให้อยู่ หนึ่งพัน บาท rack rack ทรงนี้เลยด้านข้างนี่มาดูด้านข้างเป็นอย่างนี้ เป็นตัว จี พี เอ R อาร์ แปด มีเดมือจับอย่างนี้ครับข้างบนก็ใส่ mix ใส่เครื่องปรุงใส่ power ได้ น่าจะประมาณ หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู สี่ ยู ห้า ยู หก ยู ประมาณ หก ยู ครับ ประมาณ หก ยู นะ ขนาดก็ตัวนี้ให้อยู่อ่าตัวนี้ให้อยู่ประมาณอ่ะเก้าร้อยบาทไปเอาเก้าร้อยบาท มาถึงไมค์ตัวนี้เป็นตัว D Acoustic เค วี ห้าพัน สภาพสวย ใช้งานปกติลูกไม้ก็สวยครับ ลูกไม้สวยอยู่นะ ให้มาพร้อมกล่องพี่นุ้ยเฮงพร้อมกล่องครับ ตัวนี้ สองพัน บาท ใช้งานปกติครับ สองพัน บาท มาถึงตัวนี้ อี คิว Pro Eurotech ตัวนี้ใช้งานปกติทั้งสองข้าง งานสวยอยู่ครับตัวนี้ ให้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ดี บี เอ็กซ์ Compressor ใช้งานปกติให้อยู่ หนึ่งพัน บาทครับ แล้วก็ Pro Eurotech ตัวนี้ตัวนี้จะเสียงจะละเอียดหน่อย เพราะว่ามันมี delay แต่ละช่องให้ครับ มันจะไม่เหมือนพวกนี้ ไม่เหมือนพวก ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทไปอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งพัน บาทครับ rack ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ เจ็ด ยู เจ็ด ยู ถึง แปด ยู อ่ะ ประมาณนี้ตีไป อ่า ตัวนี้ใช้งานปกติลึก เดี๋ยววัดความลึกให้ สิบเจ็ด ยู ก็ไม่รวมฝาหน้าหลัง สิบเจ็ด ยู ไม่รวมหน้าฝาหลังก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไปอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มาถึงตู้ลำโพง ตัวนี้เป็นมาติน สิบห้า นิ้ว มาติน สิบห้า นิ้ว ด้านบนก็จะมีที่ปลอกใส่ขาใส่มอนิเตอร์ สิบสอง ได้ งานก็จะเป็นอ่าตะแกรงเหล็กอย่างเงี้ย แล้วก็มีฟิลเตอร์พร้อม ครับมีฟิลเตอร์ให้พร้อม สวยๆดอก มาดูดอก ดอกจะมีสองแบบคือเป็นดอกมัน เจ บี แอล ไว้สี่นิ้วโครงหล่อกับดอก Challenger หกห้าศูนย์ ครับ ดอก Challenger หกห้าศูนย์ ครับสภาพนี้เลย อ่าขายอยู่ ดอกอาจจะไม่เหมือนกันแต่ไว้สี่นิ้วเท่ากันเด้อครับไว้สี่นิ้วเท่ากัน อ่าให้อยู่ดอกละ สองพันสามร้อย บาท ตู้ใบหนึ่ง สองพันสามร้อย บาทด้านหลังก็จะมีเป็นเพลทเป็นไรให้หมดเลยนะครับตัวนี้ ใบละ สองพันสามร้อย บาทมาถึงตัวนี้ อันนี้เป็น บี วี ค่าย ค่ายอะไรนี่ เอฟ เอ็ม โอ บ่หรือ อี เอ็ม โอ นี่แหละ ไม่แน่ใจว่าค่ายค่ายไหน สูงเจ็ดสิบห้ากว้างห้าสิบห้าลึกแปดสิบ มีอยู่สี่ใบ สวยๆครับตะแกรงเหล็กขอบเหล็ก ตะแกรงเหล็กขอบเหล็กมือจับเซาะร่องไม้ สภาพสวยครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท นี่มาถึงตัวตำนาน ยุคเก้าสิบครับ เป็นตู้สองทาง ครับตัวนี้ก็จะโอ้ถ้าใส่ดอกฟูเรนกลางแหลมนี่ เสียงดีเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นซับสิบห้านิ้ว เป็นตู้เหมือนพวกตู้ประดิษฐ์เจริญนะครับตัวนี้ สภาพยังใช้งานดีครับเป็นไม้ particle เด้อเนี่ยแจ้งก่อนว่าเป็นไม้ particle แต่ว่าผมเก็บสีให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยยังใช้งานได้อีกนานครับตัวนี้ ตัวนี้ ให้ใบละพัน ใบละพัน ครับมีสองใบเด้อ ขนาดก็สูงก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เซน กว้างหกสิบสามกว้าง ลึกไปข้างหลังหกสิบเอ็ดเซน ครับ มาถึงตัวนี้ อ่า เทอร์โบ เทอร์โบฝาหลังหมดฝาบนครับตัวนี้สูงเจ็ดสิบหกกว้างหกสิบเอ็ดลึกเจ็ดสิบเจ็ด ครับเป็นเทอร์โบฝาบน มีสี่ใบ ตัวนี้ให้อยู่ใบละ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบบาท มีสี่ใบด้วยตะแกรงเหล็กครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเพราะว่า ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้หาของเลย ครับตกฝนตกทุกวันเลยก็เลยไม่ค่อยได้หาของอ่าก็น่าจะมีนิดๆหน่อยๆพอให้ เอฟ ซี ได้คิดถึงเนาะครับก็ จะทยอยนำสินค้าใหม่ๆเข้ามา ให้ เอฟ ซี ได้ สั่งซื้อกัน ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ